ในส่วนของโรงรถเนี่ยนอกจากพื้นเนาะก็จะมีในส่วนของฝ้าโรงรถนะครับ
ครับ
ตัวผนังบริเวณรอบๆของด้านนอกบริเวณนั้นนะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่าฝ้านะครับมีรอยแคร็กแตกร้าวไหมนะครับ และของระดับผิวเป็นไงเรียบเนียนดีหรือเปล่า
เมื่อเราตรวจโรงจอดรถแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
อีกจุดหนึ่งเราไม่ควรพลาดเลยนะครับกับเกี่ยวกับโรงจอดรถคือเราจะตรวจยังไง
ครับ ประตูรั้วเพราะบางที่นะครับนี่โอ้ใช้เหล็กเยอะเลย น้ำหนักเยอะครับ บางทียังไม่ได้ทันติดมอเตอร์เลยครับ
เปิด
ก็โอ้โหฝืดมากเลย
<laughs> การตรวจรับบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะตรวจอย่างเดียวนะครับ
โอเค
เราต้องฟังจากพวกแบบเป็นเกณฑ์ด้วยว่าในการตรวจเนี่ยเขาออกแบบยังไงวิศวกรเซ็นรับรองยังไง หน้างานเป็นยังไง เราก็ต้องรับฟังหรือดูจากแบบกฎเกณฑ์พวกนี้เป็นหลักด้วยสำหรับการตรวจนะครับ
ครับ
อย่าลืมกด subscribe สวัสดีครับ มาพบกับผมมินกับช่องสถาปนิกบ้านบ้านนะครับ เรามาร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านบ้านนะครับอ่าแล้ววันนี้ครับเป็นวันศุกร์เหมือนเดิมครับ เรามาอยู่ในธีมชวนทุกคนตรวจรับบ้านนะครับ เราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูไอเดียในการตรวจรับบ้านนะครับ ว่าเขาเริ่มยังไงทำไมเราถึงต้องตรวจรับบ้านทำยังไงเราถึงจะได้บ้านที่มีคุณภาพเหมาะสมกับมาตรฐานที่จะอยู่ของเรานะครับ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะทำให้บ้านเนี่ยไม่ได้คุณภาพในการอยู่อาศัย อย่างเช่นน้ำรั่วน้ำซึมหลังคามีปัญหาอะไรพวกนี้ครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันเหมือนเดิมครับกับอีกสองกูรูครับ พี่เอกและพี่เตาครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะวันนี้เราตรวจงานภายในแล้วนะ
โอเค
ครับ
ครับผมต่อไปเราก็ต้องมาดูองค์ประกอบภายนอกแล้วครับ องค์ประกอบภายนอกที่สำคัญนะครับ
ใช่
ทุกอย่างเนี่ยสำคัญทุกส่วนเพียงแต่ว่าในการตรวจนะครับ เราต้องแยกหมวดหมู่การตรวจออกไปนะครับ เพื่อให้ครบองค์ประกอบของตัวบ้านนะครับตอนวันนี้เรามาดูงานภายนอก
ครับ
งานภายนอกที่เราจะตรวจมีอะไรครับพี่เต่า
ครับ ในส่วนของโรงรถครับผมอันนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องจอดรถทุกวันนะเนาะ
ครับ
เข้าออกของบ้านนะครับ
ครับ
ในส่วนของโรงรถเนี่ย เราก็มาดูในส่วนของพื้นก่อนเลยนะครับ พื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นคอนกรีตนะครับ ส่วนใหญ่โครงการเขาเตรียมให้แค่นี้นะฮะ
ครับ
อ่า ถ้าจะเราจะปูกระเบื้องอะไรก็ปูที่หลังได้นะครับ ส่วนโรงรถเนี่ยพื้นคอนกรีตเนี่ยครับเขาจะมีการเทไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ระหว่างพื้นโรงรถนะครับกับตัวบ้านเนี่ยคุณเอกจะสังเกตนะครับว่าจะมีร่องเล็กๆนะครับ
ครับ
ประมาณสักสิบเซนนะฮะแล้วก็ลึกนิดหน่อยนะครับ
อือฮึ
ประมาณสามเซนเนี่ยตลอดแนวของรอยต่อตัวบ้านเลย รู้ไหมครับว่าเขาเขามีไว้ทำไม
อันนี้ไม่ทราบจริงๆพี่อ๋อไม่ใช่นะครับพี่
อ่า
ก็คือทราบนะครับพี่ ก็คือว่าตัวนี้จะเป็นการการจอยนะครับรอยต่อระหว่างตัวอาคาร
อ่า ครับ ครับ
การจอยพวกนี้ก็จะเป็นการอ่า on beam on ground ทีนี้คำถามพวกนี้ครับ ผมก็มีข้อสงสัยนะครับสำหรับที่จะถามสถาปนิกอ่าว่าทำไมมันต้อง
ครับ ครับ
on ground on beam แล้วมันแตกต่างไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญพี่มินนะครับช่วยอธิบายนะครับให้ทางพวกผมหรือทางผู้ชมนะครับ
โอเค
อธิบายให้เขาทราบนิดนึงว่าทำไมมันต้อง on ground on beam แล้วมันแตกต่างกันยังไงครับพี่
อ่ะ โอเค
ครับ
ถ้าใครเป็นแฟนคลับช่องสถาปนิกบ้านๆนะครับไม่ต้องมาถึงวันนี้แล้วรู้อยู่แล้ว on beam คืออะไร
<laughs> ครับ
on ground คืออะไรใช่ไหมเรามาพูดกันง่ายๆเลย
ครับ ครับ
on beam ก็หมายถึง on บนคานนะครับวางบนคาน on ground ก็คือวางบนพื้นและความแตกต่างระหว่างวางบนพื้นกับวางบน
ครับ
beam เนี่ยครับมันต่างกันยังไงปกติแล้วครับเวลาโลกของเราเนี่ยพื้นดินของเราเนี่ยมันจะทรุดตลอดเวลาเลยยิ่งบ้านเราเนี่ยครับอยู่ในกรุงเทพนะครับเป็นดินที่มันค่อนข้างมีความนุ่มเยอะๆพื้นดินเนี่ยจะทรุดตลอดเวลานะครับแล้วเวลาทรุดเนี่ยเวลาคำนวณโครงสร้างเนี่ยวิศวกรนะฮะเขาจะคำนวณโครงสร้างเผื่อไว้แล้วตอกเสาเข็มไว้แล้วนะครับทำคานไว้แล้วนะครับพื้นตรงนี้มันจะทรุดน้อยนะฮะเวลาเราทำโรงจอดรถเนี่ยครับเอ่อวางไว้บนคานเนี่ยมันก็จะมีโอกาสทรุดเนี่ยค่อนข้างน้อยแต่ทำไมพื้นโรงจอดรถส่วนใหญ่อะครับเขาถึงวางเป็น on ground เหมือนอย่างที่พี่เอกยืนอยู่เนี่ยครับเป็นพื้น on ground การทำพื้น on ground เนี่ยครับข้อดีของเขาคือมันจะทรุดไปพร้อมๆกับที่ดินของเราใช่ไหม
ถูกครับ
ทำไมเขาถึงอยากให้เป็นแบบนั้นครับเพราะว่าเวลาเขาเอาพื้นเนี่ยครับวางไว้บนดินเนี่ยบ้านเราอ่ะขับรถมามันผ่านถนนใช่ไหมแล้วค่อยเลี้ยวเข้าบ้านใช่ไหมมันไม่ได้ขับรถมาแล้วเข้าบ้านได้เลยพื้นเนี่ยพื้นถนนมันก็จะทรุดอยู่สม่ำเสมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเวลาเลี้ยวเข้ามาเนี่ยมันก็จะได้
ครับ
smooth ต่อกันแล้วรอยต่อพวกเนี้ยครับเขาก็จะทำเอาไว้พวกเอ่อยางมะตอยมาลาดเอาหินมาโรยเพื่อให้มันมีความต่อเนื่องกันทรุดไปเราก็ซ่อมแซมแก้ไขแค่ส่วนนั้นได้ถ้าสมมติว่าบ้านที่ไหนมันทรุดเยอะๆลองนึกภาพเสาตอม่อทางด่วนเห็นไหมฮะเสาตอม่อทางด่วนไม่เคยทรุดเลยแต่พื้นรอบๆตอม่อทางด่วนอะทรุดตลอดเลยแต่เสาตอม่อทางด่วนหรือทางด่วนไม่เคยพังเลยเห็นไหมฮะอันนี้แหละมันคือเหตุผลของการวาง
ครับ ครับ
on beam และวาง on ground ครับพี่เอก
อ่าถูกต้องครับผมเห็นไหมครับการตรวจรับบ้าน
ครับ
โอเค
เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะตรวจอย่างเดียวนะครับเราต้องฟังจากพวกแบบเป็นเกณฑ์ด้วยว่าในการตรวจเนี่ยเขาออกแบบยังไงวิศวกรเซ็นรับรองยังไงหน้างานเป็นยังไงเราก็ต้องรับฟังหรือดูจากแบบกฎเกณฑ์พวกนี้เป็นหลักด้วยสำหรับการตรวจนะครับทีนี้ในการตรวจพวกนี้นะครับมันมีอะไรตรวจอีกไหมครับพี่
ครับ ครับ ก็นอกจากพื้นนะครับ
ครับ
ตามที่พี่มินนะครับ แนะนำไปแล้วนะครับ ในส่วนของงานพื้นเนี่ย จอยรู้จักแล้วเนาะคุณเอกว่า
ครับผม
เอ๊ะจอยมีประโยชน์อะไรก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นการเบรกระหว่างตัวพื้นโรงรถกับตัวบ้าน
ครับผม
ก็ทำให้เป็นการซ่อมแซมได้ง่ายนะครับก็แนะนำว่าบางทีโครงการเขาไม่มีหินโรยให้นะครับ
ครับ
เราก็ซื้อหินมาโรยในช่วงรอยต่อได้นะครับ เพื่อตกแต่งนะครับให้สวยงาม
ในงานพื้นนะครับเราจะดูเรื่องรอยแตกร้าวนะครับของตัวพื้นมีรอยแตกร้าวหรือเปล่านะครับแต่จากที่เราดูตรวจสอบเนี่ยไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ
ครับ
ทีนี้มันก็เป็นความสวยงามของพื้นละพื้นคอนกรีตนะครับซึ่งเขาเก็บงานโดยใช้น้ำปูนนะครับมากลิ้งนะครับเพื่อให้พื้นผิวของตัวพื้นโรงจอดรถเนี่ยสวยงามขึ้น
อ๋อ
นะครับแล้วก็การมองการดูตำแหน่งต่างๆเนี่ยทำให้สวยงาม
พื้นผิวที่ที่เขาได้แต่งผิวไว้นะครับ ด้วยน้ำปูนเนี่ยมันเป็นการประสานผิวไว้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นเวลาจะปูผิวกระเบื้องเนี่ยก็สามารถปูด้วยปูนกาวก็รีดปูนกาวได้เลยนะครับแล้วก็
อ๋อก็คือเราไม่ต้องไปเทปรับพื้นเยอะ
ปูกระเบื้องอ่าใช่ก็ดูเรื่องระดับนิดหน่อยก็สามารถปูกระเบื้องได้เลยนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ครับผมนอกจากพื้นเนาะก็จะมีในส่วนของฝ้าโรงรถนะครับ
ครับ
ตัวผนังบริเวณรอบๆของด้านนอกบริเวณนั้นนะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่าฝ้านะครับมีรอยแคร็กแตกร้าวไหมนะครับเรื่องของระดับผิวเป็นไงเรียบเนียนดีหรือเปล่านะครับ อ่าก็ได้เช็คดูนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของเสาโรงรถนะครับ ว่ามีการบิ่นแตกมุมรอยฉาบรอยรอยแตกร้าวเป็นยังไงนะครับ ก็คือดูภาพรวมของตัวอาคารนั่นเองครับว่าผิวสวยงามหรือเปล่านะครับ
ครับ เมื่อเราตรวจโรงจอดรถแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
อีกจุดหนึ่งเราไม่ควรพลาดเลยนะครับกับเกี่ยวกับโรงจอดรถคือประตูใช่ไหมครับ
ครับ
เราจะตรวจยังไงอ้าวประตูรั้วใช่ไหมครับ
ประตูรั้ว ประตูรั้วทางเข้าครับ
ครับผมเราจะตรวจอะไรยังไงบ้างครับพี่
ก็ในส่วนของประตูรั้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนเนาะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ
ครับ
ก็ซึ่งตรงนี้เราก็ทดสอบง่ายๆครับ ก็คือเลื่อนปิดเปิดดูครับว่าปิดเปิดไหลลื่นสะดวกไหมเพราะบางที่นะครับคุณเอกโอ้ใช้เหล็กเยอะเลย น้ำหนักเยอะครับ บางทียังไม่ได้ทันติดมอเตอร์เลยครับ
ฝืด
ก็โอ้โหฝืดมากเลยนะครับ
<laughs>
ซึ่งก็ต้องใช้มือเลื่อนดูครับ ปิดเปิดสะดวกไหม
ครับ
แล้วก็การเชื่อมเหล็กของประตูรั้วเนี่ย ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มันโดนแดดโดนฝนตลอดใช่ไหมฮะ ถ้าเชื่อมไม่สนิทดีนะครับ สนิมมาแน่นอน เพราะว่าด้านในของเหล็กเนี่ยบางทีการทำสีของช่างก็ไม่เรียบร้อยดี ก็อาจจะทำให้เกิดสนิมด้านในได้
ครับ
นะครับ
พวกนี้สังเกตง่ายมากเลยเพราะว่าตอนที่เราไปตรวจเนี่ย
ครับ
มันจะมีสนิมนะครับ
สีแดงเลย
สีแดงๆเลยตามรอยเชื่อมอ่า
อ่าเป็นส้ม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 มาประมาณนี้
อันนี้ตรวจไม่ยากครับผมบอกให้เลย
ออก ออกมาตามรอยต่อได้เลย ซึ่งตรงนี้ก็ให้เขามาเก็บงานได้นะครับ
ครับ
เพื่อให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของรั้วด้านหน้านะครับเขาจะมีเป็นเป็นกรงลูกกรงเหล็กอะไรอย่างนี้เนาะเราก็เช็คเรื่องของความแข็งแรงนะครับ จับดูเช็คตลอดแนวดูว่าเออมันรอยเชื่อมเป็นยังไงความแข็งแรงได้ไหมนะครับ
ครับผมสำหรับการตรวจนะครับโรงจอดรถนะครับ ประตูรั้วนะครับ แล้วก็เหล็กนะครับของประตูรั้ว
ครับ
ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม
โอเค อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับ ที่เราจะมาตรวจภายนอกกันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีปัญหาอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตอบมาช่วยกันแก้ปัญหานะครับ ถ้าใครอยู่ในสังคมสถาปนิกบ้านๆเนี่ยครับ เรามีไอเดียช่วยเพื่อนๆทุกคนแน่นอนครับ เพราะว่า
เรามาช่วยกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับ
สังคมสถาปนิกบ้านๆครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
ครับผม
โอเค
สำหรับวันนี้เราจะมาตรวจอะไรครับพี่เต๋า
โอ้วันนี้เรามาตรวจงานภูมิทัศน์ภายนอกนะ
ตรวจด้านภายนอก
มีงานรั้ว
ครับผม
มีงานดินนะงานเอ่อบ่อพักต่างๆ
ครับผม
รอบบ้านเลยอะเอาเป็นงานรอบบ้านนะคุณเอกอ่า
ครับผม อ่า งานรอบบ้าน